สวัสดีครับ ผมนิว New Review นะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี้คือไดร์เป่าผมนะครับของ Xiaomi Mijia เป็นไดร์เป่าผมเครื่องแรกของผมเลยนะครับ รู้สึกว่าช่วงหลังๆนะครับสระผมตอนกลางคืนหลังเล่นฟุตบอลเสร็จนะครับ แล้วก็ผมไม่ค่อยแห้ง ก็เลยอยากหาซื้อไดร์เป่าผมมาก็เลยไปเจอตัวนี้ครับ ตัวนี้สั่งจาก Shopee นะครับ สี่ร้อยสามสิบห้า บาท สั่งเก็บเงินปลายทางก็จ่ายที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เป็นแบรนด์ Xiaomi Mijia นะครับ ก็เป็นสีขาวแบบนี้ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัมนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณ เจ็ดสิบห้า คูณ สองร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ สายไฟยาว หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะครับ มอเตอร์หมุนที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที ในนี้ก็จะมีไดร์เป่าผมนะครับ หัวไดร์เป่าผม แล้วก็คู่มือนะครับ นี่คือผมอ่านสเปคจากร้านที่ผมซื้อมาเลยนะครับ ผมจะไม่ค่อยบอกราคานะครับ ส่วนใหญ่เพราะว่าเราก็หาดูใน Shopee Lazada ครับ ไปเจอร้านไหนถูกก็ซื้อร้านนั้นแหละครับ แล้วก็ดู feedback ว่ามันดีแค่ไหน มีรีวิวดีไหมนะครับ นี่ตัวนี้ผมชอบตรงนี้นะครับ คือมันพกพาได้ นี่มันพับเก็บแบบนี้ อ่ะ มาลองดูกันเลย ผมยังไม่เคยใช้นะครับ เป็นไดร์เป่าผมเครื่องแรกในชีวิตเลย อ่ะ แกะออกมาแบบนี้ อ่า นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นถุงทีนะครับ ในนี้มีอะไรบ้าง เขย่าออกมา มีคู่มือนะครับ คู่มือที่เราอ่านเป็นประจำ นี่ลอกช่อง Step Geek มาด้วยนะครับ คำพูดนี้ <laughs> อ่า นี่ครับ คู่มือก็เป็นภาษาจีนนะครับ นี่ประมาณนี้เราก็คงไม่ได้อ่านอะไรครับ อ่ะ เป็นภาษาจีนหมดเลย อืม โอเค วางคู่มือไว้ก่อน เรามาดูในกล่องมีอะไรอีก ไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่หุ้มไว้คือสายไฟ นี่นะ แล้วก็ปลั๊กเป็นหัว ยู เอส แบบนี้นะครับ ก็เหมาะกับปลั๊กไฟบ้านเรานะครับ แกะออกมาอีกตรงนี้ อ่า นี่ครับ มันก็จะพับมาแบบนี้ แล้วก็มีตรงหัวอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้มันแกะยังไงนะครับ อ่ะ นี่ ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็นี่ดันเข้าไปแบบนี้ อ่า หมุนได้ อ๋อ ตรงนี้ก็เอาไว้เกี่ยวห้อยกับตะปูอย่างนี้ได้นะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ น่าจะเป็นรูปแมวนะครับ ของ Mijia เขา อ่า หลังๆผมซื้อของ Xiaomi เยอะนะครับ จนจะเต็มบ้านไปหมดแล้ว ก็ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ นี่ก็ไม่มีปุ่มอะไรนะครับ ง้างขึ้นมาได้เลย นี่เป็นแบบนี้ครับ อ่ นี่เป็นพัดลมใหญ่ๆแบบนี้ อืมโอเค จะ รีวิวไดร์เป่าผมไม่ลอง เปิดให้ดูก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ดูแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ได้เห็นหน้าผมหรอกครับเพราะว่า ตอนนี้ผมลดน้ำหนักอยู่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยว ผมจะเสียบปลั๊กนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กแล้วนะครับก็ มาดู มันก็จะมีปุ่มตามนี้นะครับเลื่อนลงมาล่างสุดจะเป็นปิดนะครับ เลื่อนลงมาอ่าเลื่อนขึ้นมาหนึ่งครั้งก็จะเป็น ระดับหนึ่งนะครับ ไดร์เป่าผมเนี่ยมันจะร้อนเลยนะครับ เปิดมาก็จะร้อนเลยแล้วก็อีกครั้งก็คือ ดันขึ้นมาอีกนะครับก็เป็นเร่งความเร็วอีกระดับหนึ่ง นี่ ฟังเสียงนะครับเดี๋ยวให้ดูความแรง ไปแล้ว อ่าคราวนี้มันจะเป็นลมร้อนเลยนะครับถ้าเราอยากให้ ถ้าเราอยากให้มันเป็นลมเย็นนะครับเราก็กดปุ่มนี้แต่ต้องกดค้างไว้นะครับ แหมลมมันก็จะเป็นลมเย็นแล้ว มีแค่นี้เองนะครับฟังก์ชันการทำงานง่ายๆ โอเค ผมก็ว่าจากที่ผมเช็คดูหลายๆแบรนด์นะครับก็คิดว่าน่าจะ น่าจะพอใช้ได้แหละราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่ ถ้าไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นก็น่าจะเกือบพันเลยก็มี อ่าครับอันนี้มันอยู่ที่ความชอบความพอใจนะครับแล้วก็ ผมรู้สึกชอบการออกแบบของแบรนด์ Xiaomi Mijia เขาเนี่ยเขาดูเรียบๆง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ กะว่าเอาไปพกพาไปใช้ได้ด้วยนี่เก็บแบบนี้ครับมันก็จะเล็กลง อืม อ่ะโอเคครับมันก็มีประมาณนี้ใครสนใจนะครับก็ไปเลือกหาซื้อกันนะครับ ผมจะไม่ค่อยทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือ ไม่งั้นถ้าคนมาดูคลิปผมเนี่ยก็จะเทไปซื้อร้านเดียวหมดนะครับ แล้วก็แต่ราคาแต่ละร้านแต่ละช่วงมันไม่เท่ากันนะครับผมอยากให้เอาชื่อรุ่นเนี่ย ไป search ดูใน แอป Shopee Lazada ก็ได้ครับ แล้วก็เราเจอร้านไหนถูกใจเราก็ค่อยซื้อกับร้านนั้นนะครับ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยากดูอะไรก่อนนะครับ ทักแชทมาบอกกัน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ